แต่ว่าข่าวต่อไปก็เหมือนกันคุณผู้ชมอันนี้จะสะเทือนตำรวจเมืองพัทยาหรือไม่คืองี้สื่อต่างชาติเขานำเสนอบอกว่ามีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษมาที่พัทยาแล้วปรากฏว่าไปถูกตำรวจทำร้ายบังละเอาตัวไปกักขังเนี่ยกว่า36ชั่วโมง
แล้วก็แออัดยัดเยียด200กว่าคนอยู่ด้วยกันผู้หญิงท้องโดนจับล็อกกุญแจมือกับลูกกรง
ห้องขังก็แบบสกปรกอะมดเอ่ยแมลงสาบเอ่ยเดินกันยั้วเยี้ยไปหมด
แต่ที่สำคัญคือมันมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม
ถ้าอยากได้รับการปล่อยตัวเนี่ยให้จ่ายมา 15,000 บาทอันเนี้ยในมุมของสื่อต่างชาติที่ตีข่าวนี้ออกมาเดี๋ยวจะให้ฟังในมุมของผู้กำกับชี้แจงแต่เอาเรื่องราวนี้ก่อนนะคะ Daily Mail ค่ะเปิดเผยเรื่องราวนี้บอกว่านักท่องเที่ยวคนหนึ่งชื่อว่านายแอนดรูเป็นชาวอังกฤษเขาเดินทางออกจากอพาร์ตเมนต์แล้วไปชนไม้กั้นรถเขาบอกเขาไม่ตั้งใจที่ไปเดินชนจากนั้นรปภ.เข้ามาตะโกนต่อว่าแต่มาพูดเป็นภาษาไทยเขาไม่เข้าใจเขาเลยพยายามที่จะขอโทษแต่ไม่นานตำรวจมาถึงคุมตัวพาไปที่สภ.เมืองพัทยาถูกกักขังอยู่ในห้องขังอย่างนั้นแหละกว่า36ชั่วโมงกระทั่งมีชายชาวต่างชาติมาแจ้งว่าถ้าอยากออกนะและกับการปล่อยตัวจ่ายเงินสดมา 15,000 บาทโดยมีตำรวจพาไปถอนเงินที่ตู้ ATM และอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้จะให้เห็นสภาพห้องขังว่ามันแออัดเราจะเป็นต้องเบลอนะคะเพราะว่าเนี่ยเป็นผู้ต้องขังก็คือ คนทำผิดเป็นร้อยอ่ะ อยู่เนี้ย ขังรวมกันอย่างเงี้ยแล้วในห้องเล็กๆสกปรกเขาบอกมดก็เดินไต่แมลงสาบก็ยั้วเยี้ยไปหมด พอเป็นเรื่องเป็นราวออกมาแบบนี้ร้อนถึงท่านผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาค่ะพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ท่านบอกว่า สื่อต่างชาติที่นำเสนอเรื่องราวนี้มันตั้งแต่นู่นแล้วนะ22 พฤศจิกายนปีที่แล้วสักประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนนี้เขาเมา แล้วเขาไปทำลายไม้กั้นรถของอาคารเสียหายตำรวจก็เลยไปคุมตัวมาสงบสติอารมณ์ที่โรงพักเปรียบเทียบปรับความผิดเมาสุราประพฤติตัววุ่นวาย100 บาท
100 บาทเองเหรอ
ยืนยัน100 บาทไม่ใช่ 15,000 บาทตามที่นักท่องเที่ยวไปให้ข้อมูลกับสื่อต่างชาติและทางเจ้าของไม้กั้นเจ้าของคอนโดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียกค่าเสียหายเหมือนกัน
โอ้ผมว่างงๆนะไอ้ไม้กั้นเนี่ย คุณเคยเห็นไม้กั้นไหมตามที่ต่างๆโดยเฉพาะบ้านเราอ่ะชอบทำป้ายแปะว่าอะไร
ค่ะ
ถ้าท่านทำไม้กั้นเสียหายต้องชำระเงินหลักหมื่นนะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นหลักหมื่นนะ
ค่ะ
แต่อันนี้ปรับ100 เดียวแล้วไม่ต้องชดใช้ค่าเนี่ยถึงขนาดขาดนะเอาคุณผู้ชมดูตามภาพอ่ะ
เนี่ยดูสิ
มันขาดนะไม่ใช่หักงอธรรมดาตีกลับมาได้เหมือนเดิมนะเปลี่ยนไม้กั้นอันเนี้ย เป็นไปได้เหรอที่คอนโดมิเนียมจะไม่เรียกร้องค่าเสียหายใดๆเลยอันนี้ตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะผมว่ามันค่อนข้างแปลกที่ตำรวจบอกปรับ100บวกกับคอนโดมิเนียมไม่ได้เรียกค่าเสียหาย
เนาะ แล้ว100เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบปรับฐานความผิดเมาสุราและประพฤติตัววุ่นวายด้วยนะคะหลังจากมีการปล่อยตัวนักท่องเที่ยวกลับไปพักที่เดิมปรากฏว่าเจ้าของยกเลิกไม่ให้ต่างชาติพักต่อแล้วเพราะมองว่าต่างชาติเนี่ยส่งเสียงดังมึนเมาเจ้าตัวก็เลยโมโหโวยวายทำพฤติกรรมเหมือนเดิมแล้วมาถูกจับกุมอีกครั้งซึ่งระหว่างถูกควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาทรัพย์สินไปฝากไว้แต่พอเขาได้รับการปล่อยตัวตำรวจคืนให้หมดแล้วไอ้ตอนคืนเนี่ยถ่ายภาพมีการลงบันทึกเป็นหลักฐานด้วยยืนยันชัดเจนตรงนี้ค่ะ
ก็โวยวายขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ มีการประพฤติตนวุ่นวายนะครับก็ แจ้งตำรวจไปนะครับอีกรอบหนึ่งก็เลยเอาตัวมาควบคุมไว้นะครับจนกระทั่งเขา หายจากการเมาสุราแล้วก็เราก็ <coughs> ปล่อยตัวไปนะครับแล้วก็มีการ คืนทรัพย์สินที่เขา ที่ในระหว่างที่ควบคุมมีการฝากทรัพย์สินไว้นะครับแล้วก็ลงปัจจุบันคืนเขาเรียบร้อยให้เขารับไปเรียบร้อย
ครับแต่ว่ามีเราไม่ได้มีการแค่ปรับอย่างเดียวที่
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีการเรียก
คือไม่มีการเรียก
อ่ะเรื่องประเด็น 15,000 เคลียร์นะคุณผู้ชมทีนี้ประเด็นว่าห้องขังสกปรกล่ะเรื่องนี้ทางผู้กำกับก็บอกว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่สื่อต่างชาติเขาไปนำเสนออย่างนั้นเราก็มีการทำความสะอาดกันทุกวันแล้วก็มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเพราะฉะนั้นที่บอกโอ้โหถึงขั้นมดไตแมลงสาบเดินยัวเยียมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น
คุณผู้ชมคะในเรื่องนี้ของ Daily Mail เนี่ยมีคนเข้าไปอ่านแล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆมากกว่า 800 คอมเมนต์นะทีนี้ดิฉันเข้าไปดูหน่อยมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะจากคนญี่ปุ่นเขาบอกว่า ไม่เชื่อนะว่าเรื่องที่เขียนขึ้นเนี่ยมันจะครบสมบูรณ์ทั้งหมดเขารู้สึกว่ามันยังไม่จบนะเรื่องนี้มันยังมีอะไรต่อหรือเปล่าแล้วก็เขาไม่เข้าใจว่าทำไมแค่แบบป้ายบอกทางหรือไม้กั้นอะไรเงี้ยมันถูกทำลายได้ง่ายๆเลยเหรอแค่คุณเดินผ่านหรือคุณเดินชนมันก็จะพังแบบนั้นเลยหรือบางคนก็บอกว่าอ้าว แล้วเรื่องที่จบอะเรื่องทั้งหมดอะมันคืออะไร
แล้วยังมีคนไปเขียนตอบคนญี่ปุ่นคนนี้ด้วยนะบอกว่า คุณไม่รู้จักประเทศไทยหรอก ผมเคยไปมา7 ครั้งอะไรก็เกิดขึ้นได้ เขาสามารถทำให้คุณกลัวเพื่อแลกกับเงินก็ได้ ผมจะไม่ไปอาศัยอยู่ใน B&B ก็คือพวก โฮมสเตย์บ้านเรา
ค่ะ
ที่ไม่ใช่โรงแรม สงสัยมีประสบการณ์ไม่ดีน่าจะโดนโกงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าคนนี้เขาก็ไปบอกว่าแสดงว่าคุณไม่เคยไปประเทศไทยแน่เลยเพราะว่าคนญี่ปุ่นคนนี้บอกว่าตำรวจไทยมีอะไรให้ทำเยอะแยะไม่ไปทำอย่างนั้นหรอกก็เหมือนจะมาช่วยต่อสู้เหมือนกันนะ
ค่ะมีหลายมุมนะบ้างก็บอกว่าก็มาประเทศไทยหลายครั้งก็ดีหรือบางคนก็บอกว่า บางคนก็มองประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แบบ
ค่ะ
มันมีมุมที่เขาอาจจะมองว่ามันดู dark dark แต่หลายคนก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยเรื่องนี้ฉันว่ามันมีเรื่องของแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
อืม
คนคนนี้คุณดื่มคุณเมาอะไรหรือเปล่าเรื่องแบบนี้หรือบางคนก็บอกอ่านเรื่องแบบนี้ก็ยังไม่เชื่อซะทีเดียวมันจะต้องมีการตรวจสอบให้รอบด้านหรือว่าต้องมีการแบบอธิบายเขียนเรื่องเขียนราวมาให้จบทุกมุมนะคะแต่แน่นอน
ครับ
ถามว่าเรื่องนี้มันเป็นพาดหัวตัวโตของสื่อต่างประเทศอย่าง Daily Mail นะ
อืม
แล้วก็มีคอมเมนต์เนี่ยแค่ออกไปเนี่ยไม่เท่าไหร่800กว่าคอมเมนต์มันก็ต้องมีความกระจ่างชัดเหมือนกันนะ
ลักษณะคล้ายๆ
มันกระทบภาพท่องเที่ยวนะ
ตอนนั้นนะชาวเยอรมันไหม ที่กลับไปคุยกับสื่อบ้านเขาอ่ะ
ค่ะ
อืม
ถูกไหม เรื่อง หลายเรื่องอ่ะ
อืม
ก็เป็นที่มาเดี๋ยวตำรวจก็จะ action ถึงขนาดว่าเดี๋ยวดำเนินคดีย้อนหลังอะไรก็ว่าไปแต่กรณีที่ไม่เชื่ออย่างหนึ่งก็คือโดนปรับแค่100แล้วคอนโดที่ถูกทำลายได้รับความเสียหายไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายอันนี้ผมว่าแปลกคุณผู้ชมว่าแปลกไหมล่ะเนาะส่วนเรื่องของตำรวจก็ว่ากันตามนั้นเราคนไทยก็
อืม
รู้ดีเหรอ
ฮะ
รู้ดีอยู่แก่ใจเหรอ
รู้อยู่แก่ใจเหรอจะ
มันไม่มีหรอกเนาะตำรวจจะไปเรียกเงิน
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นภาพลักษณ์อะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่อะมันก็ต้องชี้แจง
เคยด้วยเหรอ
ถูกต้อง
แต่อันนี้ในส่วนของท่านผู้กำกับชี้แจงแต่หลังจากนี้มันจะมีการตรวจสอบกันในเชิงลึกอีกทีหนึ่งหรือ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่
นั่นแหละนะ
อืม
นะคะ
ทำให้มันกระจ่างชัดนะคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ